ต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย เอารวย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 
1 บวก 1เท่ากับ2
เฮ้ย
2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก
เฮ้ย ยางลบ เข้าไปไหนอะตัวเองยางลบอะ
ไม่รู้เขาไม่ได้
เมื่อกี้ยังวางไว้ตรงนี้อยู่เลยอะขโมยไปเปล่า
บ้าเขาไม่ได้เอาไป
ขอค้นดูอะ
นี่
ซ่อนไว้ไหนนี่
ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปอันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ยางลบ
ไอ้ที่ตุงๆไม่ใช่ยางลบเหรอ
ไม่ใช่ ใครจะไปขโมยของแค่นั้น
เอาไปซ่อนไว้เปล่าว่าอะไร
อะไรหายคะยางลบหายนะคะ
ยางลบหายครับคุณครูครับ
แล้วเรียนอะไรกันเนี่ย
เด็กหญิงรัชนี
เอามานี่ดีกว่าค่ะมาเรียนกับเพื่อนเพื่อนดีกว่าอันนี้เขาไม่ใช้กันแล้วมันล้าสมัยแล้วค่ะ เรียนคอมดีกว่า
เหรอ
กระดาษนี่ไม่ใช้แล้วเหรอคะ
ไหมคะ ไม่ใช้แล้วค่ะล้าสมัยแล้วไม่ใช้แล้วนะคะ
อุ้ย
อ๋อ
นักเรียนฝั่งนู้นไฮโซเนาะ
เฮ้ยทำไมเขา
อะไร
อืม
ใช้
เขาใช้กระดานดำเหรอ
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
เอาไม่ใช่กระดานดำเหรอ
ไว้แล้วไม่ใช้อันนี้แล้วเหรอคะ
ไม่ใช้แล้วค่ะเก็บค่ะไม่ใช้
โอ้ย
คุณครูคะเดี๋ยว
อันนี้หาเงินกับมันไม่ได้นะคะ
เนาะคุณครู
หาเงินไม่ได้เหรอ
หาเงินกับมันไม่ได้
ทางนี้ค่ะคุณครูคะ
โอ
โอเค
หันก้ล้องให้คุณผู้ชมค่ะคุณครู
หันหน้า
นี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เราเขียนได้แล้วภาษาไทย
แหนแค่นี้มาคุยนี่เขาคิดเลขด้วยนี่ตัวเองเขียนเลขได้อย่างเขาหรือเปล่านี่เขาคิดนะเนี่ย
ฮะ โอ้ยเราเขียนอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เราเขียนไม่เป็นแต่เราคิดเป็น
คิดยังไง
ก็คิดเลขในใจเพราะเราไม่เคยคิดนอกใจ คิดเป็นแต่ในใจ
หน้าหมันไส้แต่ว่าไม่ใช้นะคุณครูนะกระดาษนี่นะเรียนกับ
ไม่ใช้ค่ะใช้คอมพิวเตอร์แทนค่ะ
ครับ
ใช้คอมพิวเตอร์เหรอ
ใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ
นี่ท่านผู้ชมฮะรู้ไหมครับครูผมชื่ออะไรชื่อนะครับครูผมอะครับ
อ๋อ ชื่อ
ครูเจือกครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครูเจือกครับพระตั้งให้ครับ
จอจานหรืออะไรนะฮะ
จอจานค่ะจริงๆแล้วเป็นสอเสือนะคะแต่ว่าขอเปลี่ยนเป็นจอจานเพราะว่าเกรงใจค่ะ
ว่าย
เกรงใจ
อ๋อหรือจะเรียก
จริงๆเขาทำไมเดี๋ยวขออนุญาตยืนคุยกับครูนะฮะ
ยืนเพราะว่าเมื่อยคอ
ได้ค่ะได้ค่ะได้เลย
จริงๆเนี่ยที่มาเนี่ยจริงๆคำว่าเจือกเนี่ยก็คือมาจากคำว่าสอเสือใส่เกือก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะทำไมเป็นอย่างนั้นฮะ
ก็จริงๆแล้วชอบไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะไปให้ความช่วยเหลือเขา
อ๋
อ๋อ
แล้วก็บางที
อ
เอ๊ะให้ความช่วยเหลือนี่ไม่ใช่ยุ่งชาวบ้านนะมันดีนะ
ที่เราให้ไป
ค่ะ
ไม่แน่ใจค่ะบางคนเขาก็ไม่อยากได้
เหรอ บางคนไม่ชอบ
บางคนไม่ชอบ
บางคนไม่ชอบเสือเกินไป
เหรอ พวกครู
ชัด
แต่
เจือก
มาก
ตอนนี้
เอาเป็นว่าเจือกเกินไปก็แล้วกัน
ก็คือตอนนี้เราขอใช้ความเสือกมา
ขอความเจือกเอาความเจือก
ช่วยใช้ ให้ความรู้กับทางนักเรียนดี
อ๋อ
คุณครูผมนะฮะวันนี้ท่านผู้ชมครับอยู่หน้า
กว่านะคะ
ค่ะ
จอเตรียมไว้เลยนะครับว่าถ้าใครมีอะไรจะขายทำตลาดทางอินเทอร์เน็ตครูเจือกเนี่ยคือกูรูนะฮะไม่ต้องใช้เงินใช้ทองแม้แต่บาทเดียว ที่นั่งอยู่ทั้งหมดนี่คือนักเรียนเหรอฮะ
นักเรียนค่ะนักเรียน
อุ้ยทำไมหน้าเหมือนอาจารย์ทุกคนเลยล่ะคะ
นักเรียน ครับ
<laughs> น่าจะเด็กกว่า
ปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
โอ้แต่ละคนได้ข่าวว่านักเรียนของอาจารย์มีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
เอ่อ ล่าสุดนี่น่าจะ2 ขวบนะคะ แล้วก็
2 ขวบก็มาเรียนแล้วเหรอ
มากับคุณแม่ค่ะมาคุณแม่
เหรอ
แล้วแก่สุด
สูง 64 ค่ะ
64จบระดับ
วัยเกษียณค่ะ
วัยเกษียณด็อกเตอร์ก็มา
เขาจะ ด็อกเตอร์ก็มาค่ะ
โอ
ตั้งแต่ประถม้ยันด็อกเตอร์เขามาเรียนเพื่ออะไรฮะ
ก็หลายคนเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หลายคนก็เป็นแค่แม่บ้านต้องการขายของออนไลน์ ต้องการหารายได้
คืออยากจะทำตลาดทางออนไลน์
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
โดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์และให้มันสามารถที่จะได้เงินได้ทองจริงๆ
อยู่กับบ้านได้ ดีกว่าแชทไลน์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 แชทแชท
บัตรเดียวก็ไม่ต้องเสียค่ะ
ครูเจือกนี่ช่วยได้
ช่วยได้ค่ะ
คำว่าทำตลาดเนี่ย
พี่คะเรียกครูเจือกมันไม่สะใจค่ะ
นะ เอาอะไรฮะ
เรียกเจ๊เจือกดีกว่านะคะเพราะคนในวงการจะรู้จักว่าเจ๊เจือก
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ดูแก่ไปหน่อยเหรอ อ้าวเจ๊เจือกก็เจ๊เจือกเอาเจ๊เจือก
ค่ะ
<laughs> เจ๊เจือก มีวิธีการสอนให้เขาทำตลาดออนไลน์คือตลาดออนไลน์นี่มันคืออะไรบ้างครับ Facebook เหรอหรืออะไร
อ๋อ ทุกระบบค่ะ Facebook Facebook ก็แยกอีกว่าเป็นทั้งเพจทั้งกลุ่มไทม์ไลน์นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Google Plus Google แล้วก็พวก YouTube เขียนบล็อก
โอ้
แบบนี้เลยค่ะที่เจ๊เขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ แบบที่คุณครูตั้งไว้เนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเว็บไซต์ทั่วไปไม่พูดถึงแล้วเหรอคะ
อ๋อ
บางท่านก็มีเว็บไซต์ บางท่านก็มีเว็บไซต์ค่ะเพราะว่า
ซึ่งไม่จำเป็น
มันมีค่าใช้จ่าย
อ๋อมันมีค่าใช้จ่าย
อ๋อมันมีค่า host
ใช่ค่ะ
มันต้องเสียเป็นรายเดือนรายปี
โอ
บางคนไม่มีความรู้
้ ฮะ
ในด้านนี้ก็จะทำงานค่อนข้างลำบากนิดนึง
แต่อันนี้คือเจ๊เจือกเนี่ยทำให้ทุกคนไม่ต้องเสียเงินอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ต้องไปซื้อโฆษณาไหมใน Google
ไม่ต้อง
ต้องไปซื้อใน Facebook ไหมต่อคลิก
บัตรเดียว ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้อง
เอาอย่างนี้ Facebook เอ่ย Google เอ่ยเขาจะมองเจ๊เจือกเป็นเจือกตัวจริงอะสิ เขาก็จะไม่ได้เงินได้ทองอะสิเอา
คือจริงๆแล้วเราใช้วิธีแบบออร์แกนิกอะค่ะ คือค้นหาไงก็เจอ แต่ว่าเรา
เหรอ
ทำงานจากทุกระบบเลย อย่างเช่นบล็อก
อืม
เขียนบล็อกไงให้เราติด Google
เหรอมันทำยังไงฮะเอาแบบเคล็ดลับลองสั้นๆดูลองโชว์เป็นตัวอย่างว่าทำแบบไหน
เอา
เอ
เอา Facebook ก่อนอะ Facebook ทำยังไงฮะไม่ต้องเสียสตางค์แต่เจอลูกค้า
ทำยังไงให้คน มาซื้อของเราใน Facebook
อ๋อตั้งกลุ่มค่ะแล้วก็สร้างเพจ
ตั้งกลุ่ม สร้างเพจ
สร้างโบรชัวร์ให้ Facebook แจกโบรชัวร์ให้
ฮะ
สร้างโบรชัวร์คือทุกอย่างมันเป็นเครื่องมือของ Facebook ใช่ไหมคะ
Facebook หลอกให้ Facebook แจกโบรชัวร์ให้ก็มีค่ะ
เหรอ
หรือไม่ก็การค้นหาลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย การ hijack หาลูกค้าที่มันตรงเป้าหมายที่สุด
ครับ
ค่ะ
หลักที่อาจารย์สอนนักเรียนนะฮะ
ค่ะ
อันแบบนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูจากหน้าจอได้นะคะ
ครับ ลองดูหน้าจอนะฮะว่าเคล็ดลับอาจารย์ผมฟังแล้วก็บางทีก็จะไม่ค่อยเข้าใจ
เดี๋ยว เจ๊ บรรยายไปทีละหน้าเลยเอาหน้าแรกหน้า
อ๋อ
ครับ
แรก
หน้าแรกใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะ
น่าจะเป็นหน้านี้เนาะ เดี๋ยวขอดู
เดี๋ยวขึ้นจอมาดูนะคะวิธีการมันจะงงๆนิดนึงแต่ไม่ยากเรียนได้เรียนแค่2 วันเองใช่ไหมคะเจ๊คะ
อ๋อ คอร์สละครึ่งวันค่ะ เพราะว่า
ครับ
พอละครึ่ง
เราพัฒนาหลักสูตรที่มันตรงเป้าหมายที่สุด
อาจารย์ เอาแบบฉับไวเลยอ่ะ
อันนี้ในส่วนของคอร์ส คอร์ส3นะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
Google ทั้งหมดพวก YouTube
Google ทั้งหมดนะ
พวกการเขียนเพจนะคะเขียนแอปพลิเคชันบนเพจ
อืม อืม
ครับ
แล้วก็การส่งอีเมลแบบนักธุรกิจเขาเขียนกันนะคะการทำอีเมล
อืม
signature
อืม
ก็คือเราส่งอีเมลหาลูกค้าเราก็ต้องส่งแบบมืออาชีพด้วยนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็พวกทำโลโก้ทำแบนเนอร์อะไรเงี้ยเราก็สอนอยู่
ค่ะ
2 เกี่ยวกับบล็อกทั้งหมด
ครับ
ค่ะ
คือเขียนบล็อกให้เราติด Google เลยค้นหาเจอจากรูปภาพ
อืม
นะคะแล้วก็ใช้บล็อกแทนเว็บไซต์ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม เออ ค่ะ
ครับ
หนึ่ง Gmail สามารถทำได้
เออกว่าจะขึ้นมาได้
สมัครได้หมดเลย
ที่เห็นในภาพเนี่ยคืออะไรฮะอาจารย์
บล็อกเลย
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวนะคะ
YouTube
YouTube ค่ะ
อ่า
หลายๆ คนคงสามารถ ทำ YouTube เป็นนะคะแต่ว่าคนที่ทำเป็นจริงแล้วต้องใส่เขาเรียกว่าช่อง
ค่ะ
YouTube ข้างๆด้วย เพื่อขยายแบรนด์นะคะแล้วก็ใส่
ครับ
title ใส่ keyword ด้วย
ไอ้แถบขาวๆไอ้แถบฟ้าๆนะใน
ซึ่งมันมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ใน YouTube ให้ทำ
แป๊บเดียวเองค่ะ
แป๊บเดียวเอง
2 นาทีน่าจะได้
อุ้ย
นาน
แล้ว
มันต้องรู้เอาต่อไปก่อนเดี๋ยวฉายให้ดู
<laughs> ใช่ค่ะ ฉายให้ดู
พับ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 ก่อนนะฮะ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะคือหน้าจอขึ้นมาเลยนะคะเดี๋ยวพูดตามหน้าจอนะคะ
ค่ะ หน้าจอ
เดี๋ยวจะบรรยายตามหน้าจอ
อันนี้อะไรคะเจ๊คะ
Keyword Planner ค่ะ
คืออะไรคะ
คือถ้าเกิดว่าเราทำธุรกิจเราต้องรู้เลยว่าธุรกิจของเราใช้ keyword อะไร ในการค้นหาแล้วก็
อืม
keyword ของตัวเราเอง
สมมติว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่อ้าวยกตัวอย่าง
จะต้อง keyword อะไร
keyword สินค้า คือ keyword สินค้า keyword ลูกค้า keyword คู่แข่ง 3 จุด
อ๋อเหรอ
ใช้คำว่าอะไรอ่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือเปล่า
ก็ข้าว
ข้าว
ข้าวก่อนจริง
ข้าว
ๆแล้วเราสามารถค้นหาจาก
คำเดียว
Google Planner เนี่ยทุกจุดเลย
อ
ทุกืจุดเลย
ม
ถ้าเกิดว่าเราคิดเองเราอาจจะไม่ใช้ keyword ที่ลูกค้าเขาคิดก็ได้ เราต้องตั้งก็คือประมาณว่าเซตระบบให้ทั้งเราและทั้งลูกค้าหา
อ๋อ
keyword เดียวกันให้ได้
อ่า ค่ะ
อ๋อซึ่งมันมีเทคนิคอ้าวแบบ
นั่นเอง ใช่ค่ะเทคนิค
หน้าต่อไปเลยนะคะ
นี้ก่อน
มีอะไรคะ
อ้าวหน้าต่อไปฮะ
มาเลยค่ะ
ครับ
เปลี่ยนมาเลยนะคะอันนี้อะไรคะเจ๊คะ
เปลี่ยนหรือยังอ๋อ อันนี้ก็คือการเขียน สร้างเพจนะคะ เขียนแอปให้เพจของเราด้วย ปกติคนทั่วไปเนี่ยจะเขียนเพจเป็นนะคะแต่เราก็จะมาโวยวายว่า
อืม
เอ๊ะทำไมเพจของเราไม่มียอดไลค์เลย ไม่มีลูกค้านะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครเห็นเลย
สังเกตไหมคะว่าขวามือจะมีในส่วนของงานแอปเกิดขึ้นนะคะ
เออ
ที่มี Instagram
บางคนใช่ค่ะ บางคนเล่น Instagram ระบบ Instagram เราก็สามารถที่จะโหลดมาไว้บนเพจได้
Twitter อ๋อ
Twitter ใครเล่นสามารถโหลดมาได้เลยนะคะ
ครับ
อืม
รายละเอียดเราสามารถสร้างหน้าเพจได้
อืม
YouTube ตะกี้นี่เราทำ YouTube ใช่ไหมคะเราสามารถโหลด
ครับ
YouTube เข้ามาที่บนเพจของเราได้เลย
อ๋อ
ก็
มันมีวิธีการทำแป๊บเดียวเหมือนกัน
ไม่เกิน
ไม่แป๊บใช่ไหม
ประมาณนี้ถ้าทุกอย่างนี้ประมาณสัก ประมาณไม่ถึง 20 นาทีค่ะ
โอ้
ไม่ถึง20 นาที
นึกว่า20 วัน
ก็ทำได้หมด
แต่ว่าระบบต่างๆ เราต้องสร้างไว้ก่อนนะคะ
เออ
อืม
อ่ะ
แล้วก็การเขียนบล็อก
อันนั้นอะไรคะ
ครับหน้าต่อไปอะไรฮะอันนี้
โอเค หน้าต่อไป
มีเขียวๆนี่คืออะไรเอ่ย
คืออะไรฮะ อาจารย์
โอ้
อันนั้นถัดงั้นผ่านไปหน้าต่อไปเลยมันค่อนข้างจะละเอียด
เป็นเทคนิค
ใช่ค่ะค่อนข้าง
นะคะเป็น
แหละครับ
จะละเอียด
เทคนิคเดี๋ยวกลับมาแล้วกันนะคะ
อันนี้ยกตัวอย่างให้ว่ามันมีเทคนิควิธีการทั้งหลายทั้งปวงนี้วิธีนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
เจ๊เจียกจัดให้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องเสียสตังค์แล้วก็แต่ว่าท่านผู้ชมที่อยากจะรู้เนี่ยดูตอนนี้งงๆแต่ว่าถ้ามาสมัครเรียนเป็นคอร์สเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้ทะลุปรุโปร่งได้หมดเลย
เราจะพยายามค่ะขึ้นอยู่แต่ว่า
ครับ เรียนนานไหม
ก็ครึ่งวันนะคะแต่ว่าหลักสูตรที่เราออกแบบมาเนี่ยคือเน้นให้ลูกค้าเข้าไปแล้ว
ครับ
เข้าใจแล้วกลับไปใช้งานได้ของจริงเลย
แล้วก็ใช้เวลาสอนเนี่ยกี่วัน
ครึ่งวันค่ะ
ครึ่งวัน
ครึ่งวันต่อหนึ่งคอร์สมีค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม
เท่าไหร่คะ
มี 4,900ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า
4,900
มากัน2คนบอกว่าจากรายการนี้เราซื้อ1แถม1ค่ะ
นี่
ใช่
บอกว่ามาจากคัมภีร์
แม่
ชวนกันมานะคะชวนกันมา
วิถีรวย มาเป็นคู่ได้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรียนไปแล้วการันตีไม่ว่ารู้เรื่องเป็นแน่ๆขายของในอินเทอร์เน็ตได้แน่
ขึ้นอยู่กับว่าพื้นฐานของแต่ละคนค่ะ
เอาต้องมีพื้นฐาน
ครับ
พื้นฐาน
อะไรมาถ้างั้น
ก็จริงๆแล้วพื้นฐานเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เขาต้องมีคือเครื่องคอมพิวเตอร์
ต้องคลิกเมาส์เป็น
ทุกคนต้อง
ไม่ใช่มีกระดาษแบบสองคนเมื่อกี้
ใช่ค่ะแล้วคอมพิวเตอร์ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่นิดนึงนะคะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็สิ่งที่ต้องมีก็คือเจ๊จะพยายามสะพายของเจ๊ตลอดเวลามือถือดีๆช่วยได้นะคะ
มือถือดีๆเป็น
อ๋อเหรอฮะ
เราสามารถ
สมาร์ทโฟน
ยิงโฆษณาได้จากมือถือได้เลย
ยิงโฆษณาจากมือถือได้เลย
ของฟรีค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะคะ
ดูสิเจ๊เจือกไม่มีเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ไม่มีค่ะแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะใช้เน็ตแรงดี
อืม
ครับ
แรงๆหน่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยหมุนไปหมุนมายิงโฆษณาแต่ละ
รวบไม่ขึ้น
เสีย
ครั้ง
สักที
เวลาเป็นชั่วโมง
ใช่ค่ะแล้วก็บางคนอาจต้องมีเว็บไซต์ถ้าเกิดไม่มีใช้บล็อกแทน
อืม
ใช้บล็อกแทนก็ได้
ก็ได้ สิ่งที่ต้องมีก็คือความรู้ด้านการตลาดออนไลน์นะคะ
อืม
ครับ
เพราะว่าทุกคนต้องรู้ว่าFacebook บล็อก YouTube หรือเขาเรียกว่าไอ้ที่นักพัฒนา Developer ได้พัฒนาให้เราใช้อะเราควรใช้มันเป็นนั่นเอง
ค่ะ
เจ๊เจือกนี่จบไอทีมาเลยไหมเป็นปริญญาเอกด้านไอทีมาไหมเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ6 เดือนที่แล้วยังเดินตอกแตกตอกแตกอยู่เลยนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วไปค้นพบสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงอ่ะ
พอดีมีคนแนะนำในเขาจ้างเราทำการตลาดให้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็รู้ว่าเราชอบคอมพิวเตอร์มาก ทำไปทำมาสิ่งที่เราทำติด Google เลย
ครับ
เราก็รู้ว่าเอ๊ะการติด Google นี่มันไม่ได้ยากอะไรนะแต่เราต้องขยันนะคะเรารู้วิธี
ชอบ ที่บอกว่าชอบคอมพิวเตอร์มากชอบมากขนาดไหน
ก็ไปไหนก็ขนไปด้วยอะค่ะเจ๊ยังขนของเจ๊มาเลย
คือ เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
คือไปไหนก็เอาไปด้วย
กอดมาเลยค่ะ
แล้วมีตัวอย่างจริงๆไหมว่าพอมาเรียนกับเราแล้วเนี่ยไปทำการค้าไปทำอะไรต่อมีอะไรของเขาเนี่ยเขาเจอลูกค้าแล้วได้เงินได้ทองจริงๆ
ยกตัวอย่างสัก
มีค่ะ
อย่างหนึ่งแล้วกันที่ภูมิใจที่แบบอาจารย์ภูมิใจเลย
สัก มีไหมมีไหม
ที่ภูมิใจเหรอคะก็ มีอะไรอะมีหลายคนมากไม่อยากพูดถึง
เอาพูดเลยค่ะ
เอาเป็นไม่ต้องพูดถึงชื่อเขาก็ได้
เป็นสินค้า
เอากรณีนั้นเนี่ยเขาทำมาค้าขายได้ประมาณไหน
โอเค อย่างน้องจอยนะคะ
มีมาด้วยเหรอ
มีมาด้วยค่ะ
ไหน คนไหนฮะ
ยืนเลยค่ะ
คนนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนเลยค่ะยืน
ค่ะ
คุณจอยคุณจอย
เลยค่ะโอ้ย
คุณจอยยกตัวอย่างคุณจอยทำอะไร
เออ
จอยทำอสังหาอย่างเดียวค่ะ
อสังหาริมทรัพย์อสังหา
ขาย
ค่ะ
นี่ยังไงสร้างตึกขายสร้างคอนโดขายหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ค่ะเป็น agent ค่ะ
เป็นเอเจนซี่เป็นเอเจนต์
ใช่ค่ะเป็น agent เป็นนายหน้าใช่ค่ะ
ขายรับขายบ้านเป็นนายหน้าขายบ้าน
หาคนซื้อหาคนขายค่ะ
อ๋อ เหรอ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะมันได้ผลยังไง
ก็ตอนแรกจอยมาเรียนกับเจนี่ก็คือมีสินค้าออนไลน์ขายของเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเจ๊เขาแนะนำว่าเอ้ยมาลองเรียนให้เต็มคอร์สเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาลองดูก็มาจับพวกอสังหา
อ่า ครับ
ก็ทำได้อาทิตย์กว่าก็มีลูกค้าเข้ามาแล้วค่ะ
เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ทำยอดได้ประมาณไหนครับ
ตอนนี้ก็มีปิดการขายไปเคสหนึ่งแต่ว่าจอยเพิ่งทำได้แค่เดือนกว่าเอง
เดือนกว่าก็ปิดเคสแล้ว
ได้ค่านายหน้า
เคสเดียวก็ประมาณ 20-30 ล้าน
โอ้ ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
เป็นที่ดินหรือว่าอาคารหรือว่า
เป็นคอนโดค่ะ
เป็นคอนโดมิเนียมใช่ไหม
ใช่
ภูมิใจไหม
โอ้ภูมิใจมาก
ไม่คิดว่าแบบทำตลาดอย่างนี้มันจะเจอลูกค้าแล้วปิดเคสได้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆมันออกแรงน้อยมากไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะ
เหรอฮะ
ขอดูนิ้วหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
โอ้นิ้วโตมาก
ไม่ได้ไปแบกไม่ได้ไปแบกปูนนะเนี่ย
ไม่ได้แบก
ใช้นิ้วเดียว
อสังหาริมทรัพย์อันนี้เป็นกรณีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จได้โอ้ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าอาจารย์นะฮะภูมิใจนำเสนอนี่ลูกศิษย์ทั้งหมดที่นั่งอยู่นี่ความจริงเป็นเจ้าของธุรกิจ
ค่ะ
ทำธุรกิจอยู่แล้ว
จริงๆมีเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์
มีหลายร้อยเลยค่ะ
โอ้ยทำไมไม่เอามาให้หมดไม่มีค่ารถมาเหรอคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าขอมาอีกนะคะ
ไม่ใช่แล้วไม่มีค่ารถนี่ไม่ใช่แล้วนี่เป็นนักธุรกิจทางทำตลาดทางอากาศทางอินเทอร์เน็ตล้วนๆนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะฮะว่าหลังจากเรียนแล้วแต่ละคนเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับเขาเจอของจริงยังไงท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
มันขายได้จริงหรือเปล่ามันสงสัยเหมือนกันนะ
ถ้ามองตลาดคือการทำตลาดทางอินเทอร์เน็ตมันต้องมองโลกทั้งโลกทั้งใบใช่ไหม
ต้องวิเคราะห์ให้เป็นค่ะ
ต้องวิเคราะห์ให้เป็น
ใช่ค่ะ
ครับวิเคราะห์ยังไงเจ๊ครับ
วิเคราะห์คือจริงๆแล้วอะสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้ดีที่สุดคือการติด Google ลูกค้าค้นหาเราเจอ
เพราะว่า search จาก Google หมดเลย
คือทำยังไงก็ได้ให้เราโดนเจอ
เพราะว่าทุกวันนี้คนค้นหาเราจากมือถือ
ครับสมมติว่าใครเปิดร้านข้าวต้มข้าวต้มลืมผัวให้เจอใน Google ให้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ผมไปกินบ่อยหน้าอสมท
อ๋อเหรอเขาเปิดใหม่เลยร้านนี้
น่าจะเป็นข้าวต้มอยู่แล้วทุกวันนี้
ไม่แล้วใครขายอ่ะใครขาย
ฮะ ก็คุ้นๆนะ
บอกไปเลยใครขาย
ครับก็คนอสมทเรานี่แหละแม่เอาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะท่านผู้ชมครับจะได้เห็นว่าเขาทำตลาดกันได้จริงๆนะฮะแป๊บเดียวครับ